บทสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาอุทิศส่วนกุศลให้แก่ตนเองให้สรรพสัตว์ให้กับเจ้ากรรมนายเวรและขออโหสิกรรม จึงใคร่ขอเชิญชวนท่านผู้มีจิตศรัทธาทั้งหลายมาร่วมสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลตามสมควรแก่โอกาสและเวลาสืบไป ตั้งจิตระลึกถึงพระพุทธเจ้าที่เป็นประธาน แล้วเริ่มสวดดังนี้ อิมินา สกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ วันทามิพุทธังสัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิธัมมังสัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต วันทามิสังฆังสัพพเมโทสังขมะทะเมภันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ อิติปิโสภควาอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวะมนุสสานังพุทโธภควาติสวากขาโตภควตาธัมโมสันทิฏฐิโกอากาลิโก เอหิปัสสิโกโอปนยิโก ปัจจตังเวทิตัพโพวินยูหีติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุไนโยปาหุไนโยทักขิไนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตังโลกัสสาติ พาหุงสหัสสมภินิมมิตสาวุธันตังครีเมขลังอุทิตโครสเสนมารังทานาทิธรรมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิมาราติเรกมภิยุชิตสัพพรัตติงโครัมปนารวกมะขมทัตทยักขังขันติสุทันตวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินาลาคิริงคชวรังอติมัตตภูตัง ทาวาคิจักกมสนีวสุธารุนันตัง เมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิอุคิตตคาคมติหัตถสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุลิมาละวันตังอิทธิปิสังขตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิกัตตวานกาถมุทรังอิวคัพพินียาจินจายทุตถวจนังชนะกายมัชเช สันเตนะโสมวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจกวาทเกตุง วาทาภิโรปิตมนังอติอันทภูตัง ปัญญาปทีปชลิโตชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานินันโทปนันทภุชคังวิพุทังมหิทธิงปุตเตนะเถระภุชเคนะธมาปยันโต อิทธูปเทสวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวะตุเมชยมังคลานิทุกขาหทิฏฐิภุชเคนะสุทัฏฐหัตถังพรัมมังวิสุทธิชุติมิตถิภกาพิธานัง ญาณาคเทนวิธินาชิตวามุนินโท ตันเตชะสาภวตุเมชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคละอัฏฐคาทายโย วาจโนทินะทิเนสรเตมตันที หิตวานะเนกวิวิธานิจุปัฏฐวานิโมขังสุขังอธิคเมยนะโรสปัญโย
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มหาอุปคุตจะมหาลาโภ พุทโธลาภัง สัพเพชนา พหูชนา ราชาปุริโส อิถีโยมานัง นะโมโจรา เมตตาจิตตัง เอหิจิตติ จิตตัง ปิยังมะมะ สะเทวกัง สะพรหมกัง มนุสสานัง สัพพลาภัง ภวันตุเม เอหิจิตติจิตตัง พันธนัง อุปคุตโต จะมหาเถโร พุทธสาวกะ อานุภาเวนะ มารวิชยะ นิรพยะ เตชะปุณณตา จะเทวตานัมปิ มนุสสานัมปิ เอหิจิตตัง ปิยังมะมะ อิมังกายะพันธนัง อธิฐามิ ปะไอยิสุตัง อุปัสสะอิ
แผ่เมตตาให้แก่ตนเองให้สรรพสัตว์แผ่ส่วนกุศล และอธิษฐานขออโหสิกรรม อะหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข อะหังนิทุโขโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์ อะหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากเวร อะหังอัพยาปัชโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อะหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปัชชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีฆาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลย สุขีอัตตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด อิ